วันนี้เจอพี่มนต์สิทธิ์นะคะ
จ้าสวัสดีจ้า
อยากมีเรื่องราวดีๆค่ะพี่ในวันที่หนึ่งกันยา งวดนี้เนี่ย
ที่หนึ่งกันยา
ก็หนึ่งกันยาที่จะถึงเนี่ย
เออใช่ โอ้ยลืมไป
เต็งไว้เต็งไว้หรือยังหรือว่าแบบ
ลืมไปลืมไปติงเรียบร้อยแล้ว
เป็นเลขที่แบบบอกได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
บอกได้ชอบนะ เลขที่ชอบคือ
ค่ะ
หกเจ็ดสี่หรือเจ็ดสี่หก
อุ้ยจริงหรือเปล่า
ใช่ อย่าลืมซื้อขึ้นซื้อลง
อันนี้ได้เลขนี้มาจากไหนคะพี่
อย่าลืมซื้อขึ้นซื้อลงเลยอาจจะเป็นอาจจะเป็นหกสี่ห้าก็ได้ ซื้อขึ้นซื้อลงไงหกสี่ห้าอ่าหกสี่เจ็ดอะไรประมาณนี้
ค่ะ ก็คือเป็นเลขที่เก็งไว้
สับไปสับมาสับไปกลับมาแค่นั้นแหละ
หาลอตเตอรี่ได้เลย
หาเลยตอนนี้พี่ซื้อไว้เยอะแล้วสี่ห้าสี่หกอ่ะ
อ่ะพี่มน
ซื้อไว้เยอะแล้ว
อ่ะพี่มนต์สิทธิ์อวยพรให้หลาย ๆ คนได้มีโชคในวันที่หนึ่งกันยาหน่อย
ก็วันหนึ่งกันยานะครับ เป็นวันหวยออกขอให้ทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆลุ้นหวยกันเด้ออย่าพากันหายใจทิมวันหวยออก อย่าลืมนะครับเจ็ดสี่หกหรือก็หกห้าสี่สี่ห้าอะไรเงี้ย เอ
โอเคค่ะ
อ ขอบคุณครับ